สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องเกียวตโตซีรีส์วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่รักใส่ใสของนายข้างบ้านในตอนที่1และ2ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะรักใส่ใสของนายข้างบ้านเป็นเรื่องราวของโกโดงมีนักเอกของเรื่องเธอเป็นคนขี้อายเธอมีอาชีพเป็นบรรณาธิการต้นฉบ,บับแต่เพราะเคยถูกทำร้ายเมื่อวัยเด็กเธอจึงขังตัวเองไว้อยู่แต่ในห้องวันเวลาผ่านไปอย่างเรียบงา่าย จนกระทั่งเธอได้แอบปิ้งชายหนุ่มสุดเทที่พักอยู่ในตึกสุดหรูฝั่งตรงข้ามของห้องเธอวันเธอจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้เพราะเป็นเวลาตื่นนอนของชายหนุ่มที่เธอแอบปิ้งเธอจะโผล่หน้าออกมาจากถุงนอนพร้อมกับขวดน้ำร้อนที่ใส่ไว้เพื่อสร้างความอบอุ่นจากนั้นก็รินน้ำใส่แก้วบ้วนปากแปลงฟันเสร็จแล้วก็มาเปิดประตูเอื้อมไปหยิบนมหน้าห้องและที่กล่องนมก็จะมีข้อความอวยพรพร้อมกับรูปการ์ตูนเธอดึงออกและเอาไปแปะไว้ที่ผนังห้องจากนั้นก็มาเปิดหน้าต่าง เธอยืนดูหนุ่มที่เธอแอบปิ้งอยู่พร้อมกับถามหลับสบายดีไหมคะโดยที่หนุ่มคนนั้นไม่รู้เลยว่ามีสาวแอบมองเขาอยู่เธอเห็นเขาออกกํบบาลังกายเขาเปิดทีวีกินขนมปังก็ทําพร้อมกันทุกอย่างเขาดื่มน้มําส้มเธอก็ดื่มนมเขาถูบ้านซักผ้าเธอก็ทํากับเขาจนถึงเวลาที่เขาออกไปทํางานเธอก็บอกมือบายๆพร้อมกับขอให้เป็นวันที่ดีนะคะเสมือนว่าเธอเป็นแฟนเขายังไงอย่างนั้นในเวลาเดียวกันอีกฟากหนึ่งของโลกแอนริก้หนุ่ม น้อยรูปงามพระเอกของเรื่องเขากำลัง,งวุ่นอยู่กับการประกอบหุ่นยนต์กระดาษบนเครื่องบินมาแอร์โฮสเตสนำหนำ้ามาเสิร์ฟก็ถึงกับอึงเมื่อเห็นว่าบอกของเขาเต็มไปด้วยข้าวของรุงรังแต่พอพระเอกเงยห,หน้าส่งยิ้มหวานให้ เธอก็ใจละลายรื้อยิ้มตอบทันทีพระเอกได้ยินเสียงเด็กร้องจึงเดินไปดูถามเอาสาวสาวแอบปลื้มไม่ได้เจ้าคนดังพระเอกเห็นเด็กก็เอาหุ่นยนต์มาเชิดให้ดูจนเด็กหยุดร้องไห้ระหว่างรอผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองพระเอกก็เอากล้องวิดีโอมาบันทึกภาพของพนักงานาเธอก็ยิ้มหวานให้จนโดนพนักงานรุ่นใหญ่ดู วันทีนี้ห้ามถ่ายรูปและถามพระเอกว่าพูดเกาหลีได้ไหมพระเอกเลยตอบไปว่าแม้เขากําลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นน่าสดใสแต่เขาพูดภาษาเกาหลีได้เก่งมากเพราะอยู่บ้านพอไม่ให้พูดภาษาสเปนเด็ดขาดไม่งั้นจะดอนฝ่ามือทันทีพนักงานก็ถึงกับเอิงเลยถามว่าเป้าหมายที่เขามาเกาหลีคืออะไรพระเอกก็ตอบไปว่าเขามาเป็นคิวปิด เมื่อพระเอกลากกระป๋อกมาบรรดาแฟนคลับต่างพากันมารับอย่างล้นหลามสาวๆตั้งส่งเสียงกรี๊ดเพราะเขาคือเทพแห่งการเล่นเกมของเกาหลีพระเอกเข้ามาทักทายเหล่าแฟนคลับและหล่อบ,บริษัทที่มารับเขาแล้วก็มีสาวน้อยหน้าใสมาขอรับเข้าอีคนมาพบนาทั้งสองก็ยิ้มให้กันอย่างแสนหวานและบนถนนก็ยังมีสองหนุ่มทั้งหล่อทั้งเทเดินอยู่ทำเอาสาวๆใจละลายพวกเขาเข้าไปพบบอกรสาวที่โฮมงานหนะักขอบตาดำเป็นหมินดาแต่โดนเธอบอกว่างน งานไม่ผ่านการพิจารณาเพรานะเลียนแบบงานของพระเอกดงหุนเห็นภาพผู้หญิงเลยหันไปถามจินรักจินรักปิ้งไอเดียจึงเสนอโปรเจกต์ใหม่ ตัวเอกเป็นผู้หญิงที่หลบซ่อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ส่วนผู้ชายเป็นหนุ่มหล่อข้างบ้านแต่ตั้งชื่อเรื่องว่ารักใสๆของนายข้างบ้านบอกกอได้ฟังเรื่องราวก็สนใจสตอรี่มากส่วนพระเอกก็น้อยใจซอยองไม่เจอกันตั้งหนึ่งปีเธอหวั่นไหวกับเขาสักหน่อยไม่ได้หรอซอยองเลยยัง่งลูกอมจากปากหวั่นไหวอะไรรอนายจนตัวแข่งไปหมดแล้วเนี่ยพระเอกชมที่วันนี้ถ้าแต่งตัวสวยมาเจอเขาและเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ให้ด้วยความห่วงใยและทำท่าจะเข้าไปจูบแต่เธอกลับใช้ ปากยังลูกอมมาทานทําให้เธอโมโหจะเตะเขาดานาเอกก็แอบ,บส่องดูเจ้าหมาน้อยที่ห้องของหนุ่มที่เธอแอบปิ้งอยู่และเห็นวันนี้เขากลับบ้านก่อนเวลาเธอจึงแอบ,บส่องจนเห็นเขาถือกาต้มน้ําร้อนมาวางบนโต๊ะ แต่เจ้าหมาน้อยนั่นนอนอยู่ข้างล่างพอดีเมื่อเธอเห็นเขาออกไปไม่นานกาดน้ำร้อนก็ตกลงมาเธอตกใจไม่กล้าดูสงสารน้องหมารีบวิ่งออกมาจากห้องแต่ข้างล่างลูกบ้านหลายคนก็กําลังร่วมประท้วงกันอยู่เลยคิดว่าเธอจะลงมาร่วมประท้วงด้วยดงหุนรู้ว่าค่าไฟห้องนางเอกน้อยมากจึงเข้าไปขอวิธีประหยัดไฟแต่นางเอกเห็นหนุ่มคนนั้นขับรถออกไปเธอจึงรีบขึ้นแท็กซี่ตามไปและพยายามตะโกนบอกเรื่องน้องหมาแต่เขาก็มองไม่เห็นเธอเมื่อ เธอลงจากรถก็เห็นเขาเปิดประตูมาจึงรีบเข้าไปสะก,กิด แต่ก็ไม่กลา้าจึงได้แต่เดินตามต้อยๆจนเขาเดินห่างออกไปเธอจึงตัดสินใจร้องตะโกนบอกน้องหมากำลังบาดเจ็บจังหวะนั้นก็มีชายคนหนึ่งโผล่มาขวางไว้ส่วนพระเอกก็สารภาพกับซอยองในทุกวันตลอดทั้งปีเขาออกแต่คิดถึงเธอซอยองรู้เหมือนจะซึง้งแต่ก็เบิร์ดก็หลอกเขาไปหนึ่งทีฉันก็คิดถึงนายทุกวันเหมือนกันและดูหาว่าพระเอกไร้สาระพระเอกรู้ว่าซอยองคิดกับเขาแค่เพื่อนจึงอยากเป็นการมเทพแต่ถ้าหาักลูกศรของการมาเทพยังไม่ตรงเป้า สถานการณ์ก็จะซับซ้อนดังนั้นเขาจึงอยากถามเธอตอนว่าเธอรักท่านแทจนหรือเปล่าสอยองอึ้งไป สนาเอกกับต้องมาเล่าเรื่องที่เธอพบเขาคนนั้นรังแรกในฤดูใบไม้ดวงเธอเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องรักแรกพบจนมาเห็นเขาอุ้มหมาออกมัจก,กองขยะไปเลี้ยงเธอคิดว่าความรักของเธอจบลงอย่างรวดเร็วจนไม่มีโอกาสบอกลาและวันหนึ่งเธอก็ได้ใช้กล้องส่องไปที่ตึกตรงข้ามของห้องเธอก็เห็นหนุ่มห่อคนนั้นหรือนี่คือพรหมลิขิตชายคนนั้นก็นั่งฟังนางเอกอย่างเข้าใจแต่พอนางเอกคิดได้ว่าหมารอก,การช่วยเหลืออยู่เธอจึงรีบไปทัน และโชคดีของนางเอกเพราะชายคนนั้นเป็นนักต้มตุนหลังจากที่พระเอกเดาถูกว่าซอยองลงรักแท้จนเขาก็เสียใจแต่ก็ยิ้มอย่างเข้าใจซอยองขอโทษที่เธอไม่อาจรับรักของพระเอกไว้ได้พระเอกเข้าใจจึงชวนเธอไปกินมื้อเย็นพรุ่งนี้เขาจะทำสปากเกตตีให้ นางเอกวิ่งกลับมาก็ท่อหา1 1 9เพื่อหวังแจ้งให้เขามาช่วยสุนัขบ้านเจ็บเพราะเจ้าของไม่อยู่บ้านจากนั้นเธอก็มาร้องตะโกนหาเจ้าหมาน้อยว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหมเธอนั่งร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ต้องตกใจที่มีหนุ่มแปลกหน้าเข้ามาถามว่าทําอะไรนะัคุณป้านางเอกจึงค่อยๆคลานแล้วรีบวิ่งหนีออกไปนางเอกมาเจอดองฮุนกับจินรักในลิฟพอเขาชวนให้เธอขึ้นไปพร้อมกันแต่เธอก็ไม่ยอมเข้าไปแล้วเธอก็ต้องตกใจอ,อีกครั้งที่มีคนเดินตามหลังมา หันไปดูก็เป็นลุงของอพาร์ตเมนต์ที่ขึ้นมาบอกให้พรุ่งนี้ห้อง402ของเธอต้องเป็นตัวแทนการประท้วงต้องหมาให้ได้นะนาเอกก็โดนปรับเลยรับปากไปนาเอกกลับเข้ามาในห้องก็เป็นห่วงเจ้าหมาน้อยจึงเปิดม่านดูก็เห็นพระเอกอยู่ในห้องของเขาคนนั้นทำให้เธอแปลกใจเขาเป็นใครกันนะแต่พอพระเอกมองมาเธอก็รีบหลบ นางเอกแอบมองอยู่หลายครั้งจนพระเอกเริ่มสงสัยเลยวิ่งออกมาดูนางเอกก็รีบหลบจนล้มลงที่พื้นนางเอกรู้ดีว่าการแอบรักครั้งนี้ถ้าเป็นคนเริ่มเขาคนนั้นกลับไม่รู้อะไรสักอย่างหากวันหนึ่งเขาหายไปจากสายตารักครั้งเดียวครั้งนี้ก็จะจบลงด้วยปริยายแล้วหนุ่มคนนั้นที่นางเอกแอบปิ้งเขามีชื่อว่าฮันแทจูนพี่ชายของพระเอกแทจูกลับมาเจอพระเอกนอนอยู่ก็ห่มพาไฮแต่ก็โดนพระเอกแกล้งทำเป็นหลับเขาดีใจเข้าไปกอดพี่ชาย ชายไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วจากนั้นก็เข้าไปออนให้พี่ชายเปลี่ยนทีวีใหม่หรือไม่ก็ซื้อรถให้เขาสักคันแต่พี่ชายก็ปฏิเสธช่วงที่เขามาใช้ชีวิตที่นี่ก็ต้องเปลี่ยนสไตล์หน่อย นางเอกเห็นแทจูอุ้มหมาหน้อยอยู่ก็ลงที่มันไม่เป็นอะไรแต่จูจูเธอก็เห็นพระเอกมองมาที่เธอและส่งภาษามือบอกว่าเขาเห็นที่เธอแอบมองเต็มสองตาเลยนางเอกตกใจจึงรีบปิดมานพระเอกบ่นรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ห้องสองชั้นสี่ฉันจับได้แล้วจากนั้นก็รีบวิ่งออกไปนางเอกก็ตกใจเธอจะทํายังไงดีพระเอกเดินพุ่งมาอย่างกระช้างตกมันพุ่งขึ้นมาที่ห้องของนางเอกนางเอกได้ยินเสียงกดกริ่งก็ตกใจ Bye. จินรักได้รับน้ตจากนางเอกเธอบอกวิธีที่จะช่วยลดค่าน้ำข้าไฟอย่างละเอียดแต่เธอมีเรื่องข่าร้องให้เขาช่วยเป็นตัวแทนเธอประท้วงวันนี้ขณะที่จินรักกำลังลังเลก็มีหนุ่มหน้าใสมากดลกรงวตานาเบะมาสวัสด,ดีทักทายและนํำขนมมาฝากเพราะเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ดงฮุนเห็นวาตานาเบะก็บ่นแค่มาทักทายจะแต่งตัวหล่ออะไรเบอร์นั้นทำไมช่วงนี้มีแต่ผู้ชายหล่อย้ายมาอยู่แถวนี้เยอะมากเห็นแล้วนวาโมโหวตานาเบะกับดองฮุนเห็นรูปผู้หญิงที่จิน รักวาดก็รู้สึกเหมือนเคยเจอที่ไหนหลายครั้งผนด้านนางเอกเธอก็กลัวมาเขาเห็นเธอเต็มสองตาเธอจะทํายังไงดีเธอหมุนเข้าไปแอบแต่ก็ทําไม่ได้พระเอกออกมาจากลิฟต์ก็มไปที่ห้อง402ซึ่งเป็นห้องของนางเอก นางเอกเห็นพระเอกยืนอยู่หน้าห้องก็ตกใจด้านพระเอกก็พยายามกดกริ่งแต่ก็ไม่มีคนเปิดเขาจึงกดรัวๆเจ้หน้าเอกปวดหูไปหมดเธอพยายามคิดให้เขาปล่อยเธอไปเขาร้องล่ะนางเอกมีความหลังที่ทำให้เธอเกลียดเสียงเคาะประตูเสียงเรียกเข้ามือถือเสียงวิทยุสื่อสารเสียงเรียกชื่อของเธอเพราะนั้นแสดงว่าเธอต้องเจ้กับคนอื่น ทำให้หมอคิดว่าเธอเริ่มไม่อยากเจอผู้คนหลังเกิดเรื่องนั้นกับเธอหลังจากที่พระเอกกดกริ่งรัวๆประตูก็ยังไม่เปิดเขาจึงกระโดดถีบจนน้าเอกตกใจพระเอกพยายามเคาะให้เปิดแต่นางเอกกลับใส่กรอนนั่นหนาขึ้นจนเขาเริ่มทนไม่ไหวแต่โกนเรียกเปิดประตูสี่ไอโรคจิตจากนั้นก็ที่ประตูหลายครั้งจนน้าเอกล้มลงพระเอกขู่จะแจ้งตำรวจถ้ายังไม่เปิดทำให้น้าเอกยิงเคลียร์ถ้าเธอถูกจับในข้อหาโรคจิตที่แอบดูผู้อื่นจนติดเป็นนิสัยจะทำยังไง สามหนุ่มได้ยินเสียงพระเอกโวยวายอยู่นานจึงเปิดประตูมาดูดงหุ่นจำได้ว่าเขาคือเอนริเกจึงเอามือถือกะว่าจะบันทึกภาพไ้สักหน่อยแต่โดนวัตตาเบตดันประตูจนทั้งสามหนุ่มล้ลงไปกองกับพื้นทำให้พระเอกหยุดพักหนึ่งแล้วหันมาสวัสด,ดีสามหนุ่มจากนั้นก็เคาะประตูเบาลงดงหุ่นสงสยัยหรือว่าคนที่พักอยู่ห้องนี้เป็นแฟนกับแอนดิเก พระเอกถามทั้งสามหนุ่มรู้จักผู้ชายที่อยู่ห้องนี้ไหมจินรักซึงต่อว่าที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครพักแต่มาเคาะประตูเสียงดังตามใจตัวเองพระเอกปฏิเสธไม่ใช่อย่างนั้นผู้ชายที่อยู่ห้องนี้แอบสองบ้านของเขาตั้งแต่เมื่อคืนจินรักเลยบอกว่าคนที่อยู่ห้องนี้เป็นผู้หญิงพระเอกตกใจเล็กน้อย ด้านลุงก็ยืนฟังอยู่นานจึงมาจับคอเสื้อพระเอกค่ะว่าเขาเป็นโรคจิตและจัดการตีไปหลายดอกจินรักโชว์พลังให้สาวค้างห้องที่ลุงแอบปลื้มเห็นวันนี้นายเจอกับเมืองสังหารแห่งความมั่นคงซะแล้วนายรู้ไหมผู้หญิงคนนั้นไร,ร้เดี่ยงสาแค่ไหนนายเอกที่ท่นฟังอยู่นานก็ตัดสินใจเปิดประตูออกมาพระเอกเลยจําได้ว่าเธอคือคนที่ไปเรียกถามอาการของเจ้าหมาหนอนเมื่อาวานเมื่อคิดได้ก็กะจะเข้าไปหาแต่โดนลุงจับตัวไว้และบอกว่าจะพาไปโรงพัก นางเอกจึงรวบรวมความกล้าออกมาบอกให้ปล่อยตัวพระเอกเขามาที่นี่เพราะเป็นความผิดของเธอจริงๆจินร,ร,ร,รักที่แอบชอบนางเอกอยู่และออกตัวปกป้องบอกให้เธอเข้าห้องไปก่อนเดี๋ยวเขาจะแก้ปัญหาให้จากนั้นก็อาสาเป็นตัวแทนประท้วงให้หนึ่งวันคุณไม่ต้องออกมาแล้วจินรักขอให้ลุงปล่อยตัวพระเอก นี่เป็นการเข้าใจผิดจากการสร้างอาคารใกล้กันเกินไปและให้พระเอกใจเย็นๆจากนั้นก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันดองหุนคิดว่านางเอกแอบมองพระเอกจริงๆไม่งั้นคงตะโกนด่าเขาไอ้โรคจิตไปแล้ว แต่นีค่ะพูดกระสิบเบาๆจินรักก็แก้ต่างแทนนั่นเพราะเธอเป็นคนจิตใจดีซื่อตรงและบริสุทธิ์ดงฮุนเลยแซวจินรักเลยยกเท้าเหม็นจะถีบดงฮุนทําให้เขากลัวนางเอกปิดม่านบังแสงด้วยความกลัวส่วนพระเอกก็ไม่ละความพยายามเข็นโซฟามานั่งเฝ้าตรงหน้าต่างะเลยนะ่าสนุกจริงๆชงเวลาที่อยู่เกาหลีคงไม่น่าเบื่อแล้วนางเอกเครียดจากงานก็เพลอม,มาเปิดม่านก็เจอกับพระเอกที่นั่งบอกมือทักทายนางเอกเลยได้ปิดแล้วค่อยๆแงมผ้า ดูก็เห็นพระเอกชวนเธอเดิมวายนางเอกรีบปิดแต่เธอก็แอบ,บมาดูอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่เจอเขากลับเจอเข้อความที่บอกว่าผมจะกลับมาเร็วๆนี้ทำให้นางเอกยิ่งงงสงสัยว่าเขาเป็นใครกันแน่จินรักเอานิยายมาส่งบอกอและเล่าเนื้อเรื่องบอกรตำหนิที่เขาไม่ใช้พลังแห่งความรักดึงให้เธอออกมาข้างนอก และสารภาพรักแบบเขินๆในตอนที่1จินรักและบิวอารมณ์ถ้าเขาเขียนอย่างนั้นผู้หญิงก็ต้องรีบตอบตกลงหรือไม่ก็จบความสัมพันธ์ที่มีตอบพระเอดังนั้นคำสารภาพแบบเขินๆอ้ายๆไม่มีในโลกหรอก มีแต่คำสารภาพที่กล้าหาันเท่านั้นบอกอได้ฟังก็สึงเลยให้เขาส่งบทตัวอย่างมาให้ทำเอาทั้งสองหนุ่มดีใจที่ท่าสำเร็จและทุกคนก็ต้องแปลกใจที่เห็นนางเอกมาเข้าร่วมประชุมเรียกร้องสิทธิทัศนียภาพเธอเข้ามาก็ล้มจนทุกคนตกใจลุงแนะนำให้ทุกบ้านรู้จักกับวัานาเบก ทีพึง่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่และตัวแทนในการประท้วงวันนี้ก็คือห้องนางเอกจินรักเลยรีบอาสาทำแทนและโชว์พลังให้นางเอกเห็นว่าเขาเข้มแข็งแค่ไหนทั้งที่เมื่อวานเขาพูดเบามากหลังจากที่ทุกคนลงไปข้างล่างกันหมดจินรักก็เข้ามาพูดเหมือนในบทละครลำบากข้าแล้วเชิญไปด้านล่างด้วยกันครับนางเอกแม้จะรู้สึกแปลกๆแต่ก็เล่นไปด้วยข้าน้อยขอตามไปที่หลังค่ะจินรักเลยต้องตีเียนงั้นข้าน้อยขอตัวครับ พอออกมาข้างนอกก็โดนโดงหนใส่เป็นชุดที่เขาอาศาเป็นตัวแทนให้นั่งเอก จินรักเลยฟาดเป็นหนึ่งทีแล้วลักคอเขาออกไปพระเอกได้ยินว่าสองนุ่มคุยกันว่านางเอกอยู่ข้างบนเลยขึ้นมาหาและตรงเข้ามาเรียกนางเอกปาแต่เมื่อเห็นนางเอกไม่ตอบเขาเลยเปิดเสียงที่นางเอกโทรไปแจ้งหนึ่งหนึ่งเก้าเรื่องลูกหมาได้รับบาดเจ็บทำให้เขาเข้าใจละว,ว่านางเอกไม่ได้แอบมองเขาแต่แอบมองเจ้าหมาของเขาเมื่อเห็นนางเอกไม่ตอบเลยถามปาพูดไม่ได้หรอนางเอกก็แอบเคืองมาเรียกเธอว่าปานี่เธอเพิ่งอายุ30กว่าเองนะ หลังจากที่นางเอกไม่ยอมตอบก็ดูเหมือนว่าเขาจะอ่านความคิดเธอได้จนเธอแปลกใจพระเอกอธิบายที่เขามาเพราะรู้สึกว่าตอนเช้าเขาทำกันไปเลยอยากมาอธิบายเข้าใจนางเอกเห็นพระเอกยังพูดไม่ยอมหยุดก็รู้สึกเบื่อตอนนี้เธอคิดถึงห้องแล้วแต่พระเอกกลับรู้ทันมันมีพลายกระสบได้ยินเสียงในใจของเธอนางเอกจึงพยักหนะ้าพิสื่อให้ดูว่าเธอเข้าใจทุกอย่างที่เขาพูดพระเอกเลยเอานิ้วจิ้มที่หน้าผากพร้อมก็บอกพยักหน้าครั้งหนึ่งก็เกินพอแล้ว ทาําเอานางเอกอึ้งไปจนพระเอกซาววานากับจมูกของเธอแดงเป็นเพราะหนาวมากเลยชวนให้ไปคุยข้างในนางเอกพยักหน้าแต่พอเห็นเขาเข้าไปข้างในก็รีบชิงแต่พระเอกก็ต้ามายอย่างรวดเร็วขณะที่นางเอกจะเข้าห้องเขาก็เข้ามาขวางไว้พร้อมกับตั้งคําถามตําแหน่งเดียวที่จะสามารถใช้มือในสนามฟุตบอลได้คืออะไรถามเสร็จก็ตอบเองผู้รักษาประตูคําตอบฝูกต้องหน้าครับทาเอานางเอกทาหน้าเ,าเบื่อที่เขาต้อยไม่เลิก เขาเปรียบป้าก็คือผู้รักษาประตูแต่ว่าตำแหน่งนั้นเล่นยากมากนะแต่ก็สู้ๆนะครับผู้จบก็จากไปเล่นเอานางเอกเคลียดทับยาแต่ก็รู้สึกหมุดหงิดที่เขามาจิ้มหน้าผากของเธอหางช่างกราไอเด็กคนนั้นกล้าล้อป้าหรอแต่ทําไมเธอต้องเรียกตัวเองว่าป้าด้วยไม่เข้าใจจริงๆพระเอกก็รู้สึกแปลกๆที่นางเอกไม่ได้คุยกับเขาสักคำแต่ทําไมรู้สึกเหมือนได้คุยกับเธอแล้ว จากนั้นเขาก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวจนเสร็จก็ได้รับข้อความจากซอยอนเรื่องสปาเกตตีที่เขารับปากจะทําให้เธอกินพระเอกกับนางเอกมาซื้อของที่ห้างเดียวกันแต่ทั้งสองกลับไม่เห็นกันนางเอกกลับมาเห็นทุกคนกําลังประท้วงอยู่เลยบอกว่าเธอจะรีบลงมาจินรักยิ้มให้และบอกช้าชาก็ได้ครับจากนั้นเขาก็ตะโกนประท้วงปกป้องเสธิสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มแข็งเพื่อช่อนางเอกแต่กลับมีสาวคนนึงผ่านมาเห็นและเกิดปิง๊งในความเท่ของเขาจนเธอเห็นนางเอกยืนอยู่ ูจึงเข้าไปเรียกเมื่อใช่นางเอกก็รีบเข้าไปก่อนที่แท้เธอคือโดฮาวีเพื่อนนางเอกสมัยมัธยมแต่ดูเหมือนทั้งสองจะเคยมีเรื่องบาดหมางก,กันโดฮาวีบอกว่าเธอก็อ,อยากมาเช่าทีน่นี่ขณะที่โดฮาวีคุยกับนางเอก พระเอกก็โ้รมาเรียกเธออีกคนและได้ยินชื่อของนางเอกจากโดฮวีพระเอกคุยกับโดฮวีได้พักหนึ่งก็เห็นทุกคนกลูก,กันเข้าไปข้างในก็กะจะไปด้วยแต่โดนนางเอกจับแขนไว้และขอร้องให้ช่วยเธอด้วยเขาเห็นเธอรู้สึกกลัวจนน้ำตาไหลไม่นานนางเอกก็หมดสติไปเขารีบรับร่างเธอไว้สาเหตุที่นางเอกหมดสติเพราะเธอได้ยินเสียงของโดฮวี ทำให้เธอนึกถึงเหตุการณ์สมัยมัธยมที่เธอโดนโดฮาวีและเพื่อนเข้ามากลางนายรู้สึกตัวก็เห็นหมาน้อยนอนอยู่ในห้องนี้ก็ดูขุนมากๆทำให้เธอคิดถึงหนุ่มคนนั้นที่เธอแอบส่องเขาทุกวันขณะที่นางเอกงงๆพระเอกก็พูดขึ้นว่ามองจากที่นี้ไปบ้านป้าก็เห็นชัดเลยสินางเอกสงสัยทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่พระเอกตอบคุณเป็นลมแล้วบอกให้นางเอกไปตรวจสุขภาพแต่พี่ชายของเขาเป็นหมอตอนนี้ก็จะกลับมาแล้ว นางเอกเลยรีบขอตัวกลับพระเอกเลยมาขวางไว้และตอว่าที่เธอไม่ขอบคุณสักคำแล้วยังจะรีบไปอีกนางเอกจึงขอบคุณและจะออกไปพระเอกจับแขนทะไวและขอให้ช่วยเขาด้วยป้าช่วยผมนะเพราะเขาจะเริ่มทำเรื่องที่ยากมากอยากให้ป้าอยู่เป็นเพื่อน ขณะที่นางเอกแอ,กอกมองพระเอกประตูก็เปิดออกมาพร้อมกับชายหนุ่มคนนั้นนางเอกก็ทึ่งกับอึ้งไปก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่1และ2องถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตามรับชมตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ